ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เอาครับดูการวางแผนครับเราไม่รู้จริงเขาวางแผนอะไรไว้นะ
ใช่เราไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นรูปแบบไหนด้วยฮะตอนนี้
แต่หลักๆเนี่ยมันคือการที่ยืนกันตรงกลางใครตกแพ้
ครับ อ่า
นะครับการทรงตัวชิงจังหวะคือเรื่องสำคัญ
สำคัญมาก
นะฮะ อันดับแรกขึ้นไปแล้วยืนให้ตรงก่อน
ใช่ใช่ใช่ ยืนให้อยู่นะแล้วขึ้นไปแล้ว
ตอนแรกเราคิดว่าตรงกลางจะกว้างกว่านี้นะครับ
อ่า
อันนี้ถือว่าดูเดือดนะฮะ
ครับ
คู่แรกนี่ฝั่งน้ำเงินนะครับจะส่งโชกุนจาก Proxy ลงมานะครับ
ครับผมมาแล้วฮะนี่น้องโชกุน
แล้วก็สีส้มเนี่ยเป็นน้องแทนคุณจากเนฟวันนะครับ
ครับ
เราทำให้มันดูจริงจังมากขึ้นไหม
ได้เลยฮะ
โค้งคำนับธรณีเฮ้ย
โอ้
เอาครับ อ่าเข้าได้เลยใช่ไหมฮะ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วนะครับนักกีฬาทั้งสองฝั่งเริ่มได้ครับขึ้นไปเลยครับ
ครับ ไปเลยฮะ อ่ายัง
ขึ้นขึ้นขึ้นไปเลยฮะแล้วใครตกแพ้
ได้ไหมฮะ
ชิงจังหวะกัน
โอเคครับ
ฮึบ หลบได้
ประสานมือกันก่อนเลยนี่ ใช้พลังใช้พลัง ดันกันไปครับออกแรงกันไป ดูครับ
ดูดูหลักของน้องแทนคุณจะจะมั่นคงนะแต่มั่นคงในที่นี้คือจะจะเลยไปข้างหลังเอาครับ
ใช่ครับ เอาเอา บี เอครับ
เอาเริ่ม
บีเอ ครับ บี เอ ครับเอา
เริ่มมีพัง
เฮ้ยลงไปลงแล้ว
โชกุนร็อกซี
โอ่้ สุดยอดครับ ตอนแรกเหมือนจะขึ้นลำบากนะแต่น้อยเก็บแต้มไม่ได้สุดยอดครับน้องนันคุณ
เนี่ยแต่ว่าเรามีรองรับอยู่นะครับผมอ่ะ
ใช่เรา safety อยู่ใช่
ตกลงไปแล้วก็ด้วยชุดด้วยนะครับ
ครับ
คู่ต่อไปนี่ตามรายชื่อจะเป็นน้องถิงถิงจาก Sugar and Spice นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีน้องนายจาก Club After Class นะครับ
อ่า ขึ้นไปบนเวทีได้เลยครับ
เอาครับเดี๋ยวเราเป็นธรรมเนียมด้วยกัน
ใช่ครับก่อนเริ่มฮะ
วัดครับอือคำนับหนึ่งที่ปฏิบัติ
โค้งก่อนเลย อึ๊
สวัสดีครับ
บนี่
และเมื่อนับถอยหลังนะครับสาม สอง หนึ่งขึ้นไปแล้วก็เริ่มได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งเริ่มได้
โอเคก้าวขึ้นไปเลยฮะ
มาแล้วครับ น้องถิงถิงขึ้นมาก่อนครับน้องนายบอกใครก็ได้ช่วยหนูขึ้นไปก่อน
ประคองกันได้นะ ประคองหนูขึ้นด้วยค่ะ
โอเค
โอเค
อันนี้เป็นเรื่องของสงครามการทรงตัวครับ
ได้ครับมาแล้วโอ้โหวัดงัดงัดกำลังแล้วครับ
เอ็น
อ้าว หลบไวมากครับ
คือน้องนายเมื่อกี้ค่อยๆไป
ใช่
ค่อยๆไป
เหมือนถ้าเราจะเห็นภาพช้าจะเห็นน้องค่อยๆล้มลงไปครับ
โอ้โหเอาครับ
นะฮะโคที่สามครับ
เอาแล้วครคู่ต่อมา
จำที่ได้เลย
เขาบอกว่าเป็นคู่ที่ชอบตีกันในวงเนี่ยแหละครับ
อ้าว
ศึกวงในแอตลาสครับไนซ์ปะทะภูมิ้
โอ
และดูท่าครับ
เนี่ย แล้วเต้นยั่วก่อนเลยฮะ
ดึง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 อันดับแรกโค้งคำนับ
ให้
ได้
ล้มไปเลยฮะใจเย็นๆนะ
เอาครับถ้าพร้อมแล้วนะครับสามสองหนึ่งเริ่มได้ครับมาครับ
ไหวไหมฮะขึ้นไหวไหมฮะ
น้องไนท์น้องไนท์น้องไนท์กับภูมิหรือปึ๊บเอาเอาไงดีปึ๊บเอ้ยหลอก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 แน่แน่ภูมิ
โอเค โอ้
เฮ้ย ภูมิถามเอาจริงเหรอไนท์
ยังไง
ไนท์บอกเอาจริงแล้วถึงเวลาเอาจริง
ยังไง
แล้วดูภูมิบอกทำปากจูการละครแท้ๆเฮ้ยชกชกเฮ้ยหลบต่อยต่อยเฮ้ยบอกตรงนู้นตรงนู้นเครื่องบินดูตรงนู้นไอ้นี่ไม่หลงไอ้นั่นบอกดูตรงนู้นมีเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยมียกขา เออมีท้องมีท้องโอ้ยโดนลากมีหลอกให้หลอกหลอกให้ดูด้วย ยังไง
แล้วก็ร้องกรีดใส่หน้ากันอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเฮ้ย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 
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ยังไงล้มไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงกัน
รวบไหม
แล้วยังไง ยังอยู่ครับยังอยู่ทั้งคู่ครับบอกใจเย็นใจเย็นเคลียร์กันก่อนเคลียร์กันก่อน
พักก่อนพักก่อนพักก่อนเฮ้ยคู่นี้เทคนิคเขาเยอะมากนะ
เคลียร์ก่อนนายบอกใจเย็นใจเย็น
บอกใจเย็นค่อยๆไปค่อยไป
ภูมิบอกใจเย็นอะไรเดินใส่เดินใส่ได้ภูมิบอกใส่แล้ว
นี่ไง สองดอกฮะ
ภูมิบอกเอาแล้วนะฉันจะเอาจริงแล้วนะเฮ้ย ยังยื้อกันอยู่ แล้วภูมิตบหลังตบหลังตบก้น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 อ้าว
นี่ เอาตบไปตบก้นไปเลยอ้าวแล้วใครล่ะทีเนี้ย
กรรมการใครก่อนครับ อยู่ดีๆภาพที่เห็นคือไนท์กระโดดคว้าภูมิลงไปเลย
แล้วล่วงไปเลยคู่เลย นี่ขึ้นมาเยอะเยอะกันหนึ่งทีครับ
ข้างไหนชนะครับตอนนี้ข้าง
ต้องรอดู
ข้างไหนชนะไม่รู้ไนท์บอกเอาผมขึ้นก่อนครับ
เอาผมครับ
อันดับแรก
ไอ้ภูมิชนะครับ
อ้าวแล้วผู้ชนะครับภูมิสีน้ำเงินบลูเดวิล
ไหนบอกไม่เสมอหรอตอนนี้
ไม่เสมอเพราะว่าเขาวัดหลังสัมผัสพื้นก่อน
ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ไนท์เจตนาคือคว้าลงไปทั้งคู่ขอดูเวียกับตันโอขอดูเวียครับ
ขอดู วี อาร์ ก่อน ซึ่งเราไม่มีครับน่าเสียดายครับตรงนี้ ต้องขออภัยด้วย โอ้โหโอ้โหครับพี่โอ
เอาละครับศึกต่อมาครับเป็นศึกพี่ใหญ่และน้องเล็กจากวงไดซ์ครับเอาล้มซะแล้ว
ครับ
ออตโต้ครับจากสีน้ำเงินครับออตโต้วงไดซ์ครับพบกับมินวงไดซ์
ออโต้ขึ้นไม่ได้ครับ
เชื่อไหมตอนแรกคิดว่ามุกนะ
แต่หลังๆของจริงครับออโต้ขึ้นไม่ได้ครับ
อาครับศึกวงไดซ์ครับมินและออตโต้อันดับแรกคำนับกันก่อนหนึ่งที
โอ้
โค้ง
นี่
เอาครับ
อ่าคำนับเขาเขาคำนับกันข้างหน้าฮะ
เอาผิดฟังผิดฟัง เขาโค้งไปข้างหน้าเอาครับถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มได้
ขึ้นเวทีเลยฮะ จะขึ้นวุฒได้ไหม
พี่ใหญ่นี่คือน้องมินฝั่งสีส้มนะครับ
เอาไงครับ โอเคฮะตั้งสติก่อนนะครับ
นะ พี่มินกับน้องออโต้ครับน้องออโต้บอกผมเอาผมไม่อยากทำพี่
อ่า ยังไงนี่
ออโต้บอกว่าตอนนี้เอาแค่ผมยืนนิ่งก่อนพี่พี่มินใจเย็นกับผมนิดนึง
ประคับประคองตัวอยู่
ออโต้บอกใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โยกแล้ว โยโยโยเต้นซะเลยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไปออกเต้นได้ไงวะเนี่ย
ไปเต้นซะแล้วอ่ะ ไอเราก็เป็นห่วงควรจะล้ม
อ้าวก็ชกชกหลบได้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 ฉันหลอกได้
เนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล
แน่แน่
อ่า อ่าและ
แน่ใครก็ได้รวบทั้งคู่ลงทีครับ
นี่ตุยท้องครับผัก
อ้าวเริ่มเริ่มแล้วครับเริ่ม
เอาแล้วเริ่มหนักขึ้น
เริ่มแล้ว มีมินมีมินผลักออโต้ยื้อเอ้ยออโต้
เฮ้ยเดี๋ยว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 ยังอยู่
อย่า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 
ยังนะยังใจเย็น
ออโต้บอกพี่ใจเย็นขอผมตั้งหลักแป๊บนึงหอบหอบก่อน
พักหายใจก่อนพักหายใจก่อน
หอบก่อนอ๋อพี่มินก็หอบนะฮะ แล้วมาเริ่มแล้วนะพี่
มา
มาอย่ายี่อย่าอย่าอย่าเราเป็นชาวชาววีอย่าเฮือเฮือ
เออ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเอาฮึบใครลงก่อนน้องด้วยกันพี่แหละแน่ๆหลบได้แน่ๆแน่ๆเดี๋ยวนะ
ฉันรอ ผมว่าดูเขาสนุกนะคู่นี้ดูตรงละ
ออโต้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 เริ่มโจมตี
ยังไง
พี่มินพี่มินไปก่อนครับเมื่อกี้ และผู้ชนะครับออโต้บลูเดวิล
อาจจะเป็นการยอมน้องอ่า
และแมตช์สุดท้ายดูเดือดแน่นอนครับ
ครับ
ศึกโฟอีฟ
โอ้โห
โจลินออเรนจ์มอนสเตอร์ปะทะอาไอบลูเดวิล
นี่ ครับ โอ้
ดูท่าวอร์มของพวกเขาดู ใครจะกลัว อันดับแรกขอคำนับไปกันสักหน่อยครับ
โคฮะ
โคเลย
ไอ เออ โอ้โห
แล้วจะขึ้นได้ไหมขึ้นมาก่อนขึ้นขึ้นมาก่อนครับอา
โอ้ ขึ้นขึ้นมาก่อนฮะ
น้องโจลินครับขึ้นมา
โจลินขึ้นมาก่อนฮะโอเค
เอาครับ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มเลยเอาขึ้นก่อนขอนักกีฬาขึ้นไปตั้งตัวก่อนเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้น้องอายกระโดดขึ้นมานะ
อาอายยังขึ้นเวทีไม่ได้ฮะตอนนี้โอเคขึ้นมาแล้วครับ เอามีที่ประคองอยู่ด้านหลัง
เฮ้ยได้ได้ได้นี่ล่ะแต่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 ยอแต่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 
นี่นี่โยกโยก แฮ่
แน่ แน่
ตึบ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 
แน่ เอาอะไรเอาไงดี
ตึบตึบตึบ เหมือนเขาอยากแฮ่ขอให้ฉุบด้วย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
แฮ่
แล้วมีอยู่สี่นิ้วออกเลยวะเนี่ย
แฮ่
ปกติเนี่ยพี่โจชอบให้น้องอายเนี่ยสู้
อ๋อ
น้องอายไม่ค่อยสู้
วันนี้นะจะได้ล้างแค้นนะ
แต่วันนี้ถึงเวลาที่หนูจะเอาจริงแล้วแน่แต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 ่
เนี่ยโยก แด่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 
แต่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 อะไรครับเนี่ย
ฉันหลอกอะไรอ่ะ
รักกันไงแต่ว่านี่นะครับทีเผลอทีเผลอ
เริ่มเริ่มแล้ว
พี่โจลินอ้าวแล้วก็เต้นกันต่อเต้นเต้น
โยกก่อนโยกก่อนโยกก่อนอายผ่านเรียบร้อยเลย นี่ไง อาย
และแล้วถึงเวลาที่ต้องสู้กลับครับอาไอบลูเดวิล
น้อง เย้
ตอนนี้พี่โจลินนี่ที่นอนนี่ไม่ได้เลยนะช็อกอยู่
ฉันล่วงมาได้ยังไงเนี่ย
โอ้เรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬา